อ่ะคุณบ่าวผมจะทำแบบนี้ ตรงนี้นะ มันคมตัดแบบนี้เดี๋ยวผมจะ curve ตรงนี้หน่อย curve ประมาณเหรียญบาทไหมเอา curve ประมาณเหรียญบาทเอาเหรียญบาทวาง แล้วก็ mark เส้นไว้แล้วเดี๋ยวผมก็จะทำ curve ประมาณนั้นแล้วเดี๋ยวตบคมเข้ามานิดเดียว เข้ามาประมาณสัก3 มิล แต่คุณบ่าว101ไม่มีทางเลือก นี่คือ the choice เดียวนะครับ เนี่ยวางแนวเล็บเนี่ยวางแนวเล็บนี่เลย แค่นี้เองครับเดี๋ยวค่อยๆรับคมเข้าไปเรื่อยๆครับแล้วก็แต่งคมนิดเดียวนะวนแค่ปลายนิดเดียวให้ curve มันชนกันเท่านั้นจบเราทำได้อย่างเดียวคือแบบนี้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนโครงสร้างมีดรับเย็นอย่างเดียวไม่ต้องการให้เกิดความร้อนไม่ต้องการให้โครงสร้างมันเปลี่ยนทำได้อย่างเดียวคือรับคมเย็นรับไปเรื่อยๆค่อยๆให้เหล็กมันละลายหายไปเรื่อยๆจนมันโค้งครับเดี๋ยวผมจัดการให้อ่ะในเคสแบบนี้ทำแบบนี้นะ แต่ผมจะไม่เอาหินเจียมาเจียเพื่อลดเวลาผมจะไม่ทำแบบนั้นนะผมก็เป็นคนรักมีดเหมือนกันผมเข้าใจว่ามีดอ่ะถ้ามันโดนความร้อนโครงสร้างมันจะเปลี่ยนต่อให้เปลี่ยนน้อยมันก็เปลี่ยนงั้นผมเอามันไม่เปลี่ยนเลยแล้วกันก็ใช้วิธีแบบเย็นๆแบบนั้นดีกว่านะฮะ มันจะไม่เปลี่ยน เนาะตกลงตามนี้จับมือ ที่ผมทำให้